อยู่ในเฮิน
สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆ
แม่เหอะแลนเหอะเอามาเปิ้นมาเอานะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่นางรำนะคะนี่
เปิ้ลวิ่งไปหยิบแมทมาหน่อย
เจ๊ส้มโอนะคะ
อยู่ตะกร้าหน้าบ้านแมท
แต่งตั้งแต่ตีห้ายังสวยไม่พออยู่นะที่ยายส้มโอเนี่ย ระวังกระเป๋าหล่นนะคะ เอาไว้ข้างล่างดีไหมเอ่ย เอาไว้ข้างล่างดีไหมเอ่ย เออ อันนี้คือ
กำลังเตรียมนะคะ
ถ้ำ ภูผาแอกนะคะ นี่ นี่คือหน้าบ้านของเจหมีนะ
อันนี้ส้มโอ
หน้าบ้านของเจหมีนะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะแล้วก็นั่นก็
อันนี้ส้มโอค่ะ
เอาเอาเอาไม่ต้องจับก็ได้
ส้มโอสวัสดีค่ะส้มโอ
ค่ะประมาณเท่านี้แหละ
ส้มโอสวัสดีค่ะส้มโอ
ให้มันเป็นทุ่งๆ
ยัก เอาได้แล้ว
ขาลูกขา
มันมาไม่บ่อยให้รถตำรวจเดี๋ยวเขาก็ไป
แจ๊คทะเลาะหันไปทางนี้ นี่ต้องหันไปทางนี้
หันให้เห็นภูผาแอกเนี่ย
จ้าลูกจ้า
จ้าไหม
ไหน
อ่าน้อย
เลยสด
รถเบอร์อันนี้นะ
โอ้ยยังคู่ทั้งบด
เขาลืมวับอ่ะ
รถบายบายเนี่ยครู
นี่ อ่ะเปิดทันผล อันนี้เพลงอะไรนะคะ สาวเข็นฝ้ายนะคะ สาวเข็นฝ้าย
ก่อนหลังเขาค่ะ ได้ไหมอย่างเงี้ย
ยักษ์เธอก็หันนี่นี่ทุกแนวเอออยู่ในนี้ละก็ถ่ายเอาผู้พระเอกน้ำ สาวเข็นฝ้ายนะคะ
เออ อันนี้นะสวย
เอาไหมเอาไหมเจ้าเอาไหมเขาค่อยไม่ใส่ก็ได้อะเพราะเจ้าไม่มีอะไร ค่อยนะแค่นี้
อียักษ์มึงไม่ใส่ยิ่งไม่คือจะบอกให้ คน
นั่นน่ะสบายนะเอาแม่
แฟ้มออกมาเขาจะลำเอาไปให้ป้าถอนนู่น
อันนึงลูก คุณค่ะ
ได้หรือยังฝน
รถที่นี่นี่
นี่ห่วง
รถที่นี่นี่อีแจ๋วอยู่นี่นี่
ไม่ดิไม่ไปไม่ไป
พ่อไม่จื้อแล้วพ่อจื้อ
อ่าหนูแจ๋วไปเข้าไป
ไปไปไป อันพวกเป็นนะนะอยู่
อ่าดนตรีขึ้นนะคะ
อ่ะไปเลย
เอาเลยค่ะ
พี่เจ๊เต๋
เอาแล้วนะคะ สาวเข็นฝ้ายนะคะยายส้มโอยายส้มโอเคยเคยบนไว้ถ้ามีผู้ติดตามถึงหนึ่งพันเนี่ย
เออ
แกจะฟ้อนจะรำให้ดูนะคะ
เออ
นี่
กองถ้าจับได้อยู่
พี่ไปเถอะพี่ไปเถอะ
แต่งตัวตั้งแต่ตีห้านะคะ เจ๊ส้มโออ่ะสวัสดีนางรำค่ะ สวัสดีนางรำทุกคนนะคะ
จ้า
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เห็น
หมุนได้ไหม
เห็นทุกคนค่ะ
จ้า
เอาเลยค่ะ เอาเลย
แมสมันมีคนเยอะ
เอาดังๆหน่อยนะฝน
มันต้องกันแมส แจ้วขยับมาอีกของทำไม่เห็น แจ้วขยับเข้ามาอีกจังน้อย เออ
นี่นะคะ คอยดูนะคะ คอยดูเจ๊ส้มโอกับน้องเจ๊แล้วก็สาวกกตูมนะคะ สวยงามมาก
นั่น
นี่สาวเข็นฝ้ายนะคะนะฝน
แม่น
ขอเสียงดังๆหน่อยฝน นี่
อ่าเดี๋ยวเริ่มมา
ว้าวขนลุกเลย
เฮ้ยแม่ความ
มันเบาได้แค่มันดังได้แค่นี้เปล่า ข้างหลังคือภูผาแอกนะคะ
สาวเข็นไปสาวเข็นไปตำแพ้ไล่แพ้การสาวเข็นไปก็ตำแพ้ไล่แพ้การละตำหูเฝ้าบ้านละคอยอายไม่มา
รำถวายหลวงปู่นะคะ สู้เขาน้องแจ๊สสู้เขา
คันไอกาละมาแวมาหาคันไอกาละมาแวมาหาผ้าแพรว่าพื้นงามใส่มือนอฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอน
ครั้งแรกน้องแจ๊สก็คงจะเป็นตะกุกตะกักอยู่นะคะเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
เอ็ดไปเลย
สูงเจินเธอละทองข้าเดินเบิ่มเบิ่มสูงเจินเธอละทองข้าเดินเบิ่มเบิ่มเจ้าผู้สูงเจินเธอละเขินอายแต่
เออ
นี
ไกล
เออ่ไม่ยังอะเป็น
เข้ามาใกล้ละมีไปตามซาก
เอาเงิน
อันนี้คือบ้านเจมหน้าบ้านเจหมี่นะคะ
พระคุณค่าได้สั่งโตอายไม่มา
วิวสวยมาก
แล้วอย่าซา
วิวสวยมากเลยนะคะ
อย่าซาเปล่าแม่คนงามมีคนคอยติดตามแน่บ่นอนวันนี้บ่นอนวันนี้วันนี้วันนี้
เอ อ นั่น นั่นมันละไงเถอะ
โอกาสหน้าก็จะเยอะกว่านี้นะคะ
มี
มาก็เห็นมาสอนเนี่ย
แฟนแล้วหรือยังแฟนเป่ามีแฟนแล้วหรือยังแฟนเป่าเสียงคนสาเบาจริงแค่ทำใดยับเข้าใกล้
อ่านสบายเถอะ
เอามาค่อยเดี๋ยวเห็นมาค่อย
เข้าใกล้แล้วหอมไก่กุนกุนสูงที่ไกลไกลบุญอยู่ส่งเสริมอยากเติมเพิ่มเริ่มต่อยาวไปเบาออกมาในใจแม่นอีหลีนะเด้ออายเด้ออายผู้เด้ออายเด้ออายผู้เด้ออาย
โอ้ยค่อยไม่ได้เป็นเป็น อ่าน ลืม
สาวเข็นไปสาวเข็นไปตำแพ้ลอยแพ้การสาวเข็นไปก็ตำแพ้ลอยแพ้การละจมูกเฝ้าบ้านละคอยอายไม่มาหันไอกาละมาแว
เออพ่อจะบอกให้มันนั้นไว้นี่ก่อนก็ได้
มาหาคันไอกาละมาแวมาหาผ้าแพรว่าพื้นงามใส่มือนอฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอน
รถน้ำ ที่ใดบ่รถ
โพ
รถเขา
ฝากตอนเอ้ยฝากตอน
ได้ แต่ละเครื่องไม่เท่ากัน
แฟมแฟมเธอมาหา
ถ้ามีแต่ละเครื่องไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรหรอก
เวลาน่ะแต่ละเครื่องไม่เท่ากัน
ไปเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
สูงเจินเธอละทองข้าเดินเบิ่มเบิ่มสูงเจินเธอละทองข้าเดินเบิ่มเบิ่มเจ้าผู้สูงเจินเธอละเขินอายแต่ไกล
อ่ะเด็กน้อยก็ฟ้อนสิเด็กน้อย แฟม ฟ้อนได้นะลูก ฟ้อนได้นะ
เข้ามาใกล้ละมีไปตามซากพระคุณค่าได้สั่งโตอายไม่มาแล้วอย่าซา
สาวเข็นฝ้ายนะคะ คือสาวเข็นฝ้าย
อย่าซาเป่าแม่คนงามมีคนคอยติดตามแน่บ่นอนวันนี้บ่นอนวันนี้วันนี้วันนี้ มีแฟนแล้วหรือยังแฟนเป่ามี
สู้เขาแจ๊สสู้เขา
แฟนแล้วหรือยังแฟนเป่าเสียงคนสาวเบาจริงแท้สำใด
นี่นะคะใครสนใจก็ติดต่อ
ยับเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วหอมกายคุณคุณสูงคิงอายแมงไกบุญอยู่ส่งเสริมอยากเติมเพิ่มเริ่มต่อยาวไปเบาออกมาในใจแม่นอีหลีนะเด้ออายเด้ออายผู้
ติดต่อได้นะคะนี่คือถ้ำพระแอกนะคะนี่คือรำถวายหลวงปู่ลิ้นนะคะ นี่ รำถวายหลวงปู่ลิ้นนะคะ หลวงปู่ลิ้น ถ้ำหลวงปู่ฤทธิ์จะอยู่ข้างหลังนางรำนะคะ ที่ที่ถ่ายให้เห็นเนี่ยค่ะ
สาวเข็นฝ่ายสาวเข็นฝ่ายตำแพ้ลอยแพ้การสาวเข็นฝ่ายก็ตำแพ้ลอยแพ้การละตำหูเป่าบานละคอยไอายไม่มาคันไอายกาละมาแวมาหาคันไอายกาละมาแวมาหาผ้าแพรว่าพื้นงามใส่มือน้องฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอน
ท่านั้นจำง่ายใช่ไหม <laughs> เอ๊ะ นี่สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย นี่จบเพลงนะคะ
เอา